ไปดูกันที่เรื่องราวของมอเตอร์สปอร์ตนะครับนักกีฬามอเตอร์ครอสที่ดังหลายคนนะครับเข้าร่วมกิจกรรม แล้วก็ทำอาหารรวมไปถึงดำนาเกี่ยวข้าวเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การแข่งขัน World Motocross Championship สองพันสิบหก ที่จะเริ่มขึ้นในวันนี้ครับ ความเคลื่อนไหวของการแข่งขันรถจักรยานยนต์รายการ World Motocross Championship สองพันสิบหก สนามที่สองนะครับที่สนามสุพรรณบุรีมอเตอร์สปอร์ตแลนด์เมื่อวานนี้ก็ได้มีการทำกิจกรรมประชาสัมพันธ์การแข่งขัน ด้วยการให้ผู้เข้าร่วมการแข่งขันทั้ง เจ็ดสิบ คนนะครับเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมไทย ไม่ว่าจะเป็นการชิมอาหารและก็ทำขนมไทย ต่อจากนั้นเข้าสู่ช่วงไฮไลท์ของงานนะครับเมื่อนักแข่งทั้ง เจ็ดสิบ คน ได้พร้อมกันลงนามถวายพระพรหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก่อนจะเยี่ยมชมแปลงนาสาธิตที่ทางผู้จัดนั้นได้จัดเตรียมเอาไว้นะครับก่อนที่ช่วงเย็นนั้นทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีได้มีการกล่าวต้อนรับผู้เข้าแข่งผู้เข้าแข่งขันพร้อมกับจัดแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทย ได้แก่รำอวยพรแม่ไม้มวยไทยและก็การแสดงฟันดาบทำให้นักแข่งขันนั้นได้ชมระหว่างรับประทานอาหารนะครับซึ่งสร้างบรรยากาศความประทับใจอย่างชื่นมื่น การแข่งขันในวันนี้นะครับจะเป็น race แรกในประเภท เอ็ม เอ็กซ์ เอ เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับต่อด้วยรอบคัดเลือกรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ ทู แล้วก็ เอ็ม เอ็กซ์ จี พี นะครับแข่งขันเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ